สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ทีนี้จะต้องรีบทำไอ้ YouTube เนี่ยเพราะว่ามีคนถามมานะ เดี๋ยวจะลืมว่าจะต้องพูดอะไรบ้างนะคะ คือมีคนถามนิกมาว่า <coughs> เบื่องานทำยังไง นิกจะบอกนะ ตรงๆเลยนะ ก็มีนะ มันมีบางอารมณ์ที่วูบๆเบื่องานไม่อยากตื่นไปทำงานเนี่ย แล้วก็ถามนิกว่านิกอะทำยังไง เพราะมีเพื่อนที่ทำงานของนิกนะ บอก กับนิกทุกครั้งเลยเวลาที่เขาเห็นนิกไปทำงานนะเขาบอกเฮ้ยเธอทำไม energy เยอะจังทำไมเธอมีความสุขจังทำงาน นิกจะบอกไว้เลยว่าทำงานเนี่ยบางครั้งเนี่ย สำหรับตัวนิกนะ บางครั้งเนี่ย <laughs> เราอาจจะไม่ต้องรักงานที่เราทำก็ได้ แต่เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายไงว่าเราอะทำงานไปเพื่ออะไร ถูกไหม ถ้าเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะทำงานว่า ทำงานเพื่ออะไร เพื่อหาเงิน เลี้ยงครอบครัวทำนู่นทำนี่อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านู่นนี่นั่น คือพูดง่ายๆก็คือหากำลังใจให้กับตัวเองที่จะต้องทำงานนะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีกำลังใจแล้วเวลาที่เราไม่มี เป้าหมายในการทำงาน มันก็จะไม่มีแรงจูงใจ แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่อยากตื่นมาทำงานใช่ไหมถึงแม้ว่าจะตื่นมาทำงานเราก็จะไม่มีความกระชุ่มกระชวยในการทำงาน และไอ้ความไม่มีความกระชุ่มกระชวยเนี่ยนะไอ้ production ในการทำงานของเราเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีไงถูกไหมมันเป็นจริงๆนะเรื่องอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆก็คือหนึ่งจะต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ดีๆ คือตั้งเป็นแบบว่า ระยะสั้นระยะยาวใช่ไหมระยะสั้นณวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรไปเพื่อใครเพื่ออะไรนะแล้วก็พูดถึงระยะยาวแล้ว ถามตัวเองว่าในระยะยาวใน1 ปี 3 ปี 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราเนี่ยอยากจะเห็นชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไง มันต้องตั้งเป้าหมายแบบนั้นจริงๆนะคือ ไม่ได้ให้concentrate ไปที่อนาคตมากแต่ให้ concentrate ที่ปัจจุบันแล้วถ้าเกิดว่าทำปัจจุบันที่ดีแล้วเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยมันจะดีแน่นอนแล้วก็เป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง การสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่มีใครสามารถเข้าใจเราและให้กำลังใจกับตัวเราเนี่ยได้มากกว่าตัวเราเองเชื่อนิก นะอันนี้คือเป็นคำตอบที่นิก ตอบกับเพื่อนๆที่ถามมาว่าทำไมนิกเนี่ยมีแรงใจในการทำงานทุกวัน ก็คือหนึ่งตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ดี และเป็นกำลังใจให้กับตัวเองและรู้จักตัวเองแล้วก็รักตัวเองอันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดีทุกๆวันแล้วก็มี energy ในการที่จะตื่นขึ้นมาทำงานแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อวันข้างหน้าให้มันดีด้วยนะคะอันนี้ก็คือตอบเป็นหนึ่งคำถามแล้วนะ <laughs> แล้วก็ ก่อนจะจบในคลิปนี้นิกขอฝากวิดีโอสั้นๆนะคะพอดีนิกไป เดินเล่นมามันเป็นทุ่งดอกไม้ ขับไปสัก1ชั่วโมงจากบ้านนิกนะคะ สวยดีเดี๋ยวนิกจะ ทำ detail ไว้ให้นะคะ ว่านิกไปที่ไหนมาแล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็สั้นๆ ขอตัวไปก่อน แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบวิดีโอนี้ แล้วก็ตอบคำถามกับเพื่อนๆที่ ถามนิกมา แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ